กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Slime ISEKAI Memories วันนี้ก็จะมารีวิวตัวละครเทพ 3 ดาวนะครับ แน่นอนว่าตัวละครเกมนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้ทุกตัว เพียงแต่ว่าตัวละครที่โผล่มาเริ่มต้นดาวต่ำตัวส่วนนี้เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการอัพตัวละครขึ้นมานะครับ ดังนั้นเนี่ยกว่าจะถึงตอนนั้นครับผมเราก็เรียกว่าบางคนก็เลยหันไปใช้ตัวละคร 5 ดาวกันหมดทั้งที่ความจริงแล้ว มันมีตัวละคร 3 ดาวเทพๆครับผมที่เราไม่ควรจะปล่อยพลาดครับผมและก็พยายามดันขึ้นมา 5 ดาวนะครับแน่นอนผมขอเสนอตัวแรกเลยครับผมนั่นก็คือตัวของลุงนะครับผมริกุโดนะครับผม
能力を開示します。
ริกุครับผมตรงส่วนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ดียังไงต้องขอบอกเพิ่มหนึ่งนะว่าตัวนี้มีความสามารถในการพัฒนาเมืองได้เยอะมากครับค่า stack พัฒนาเมืองนะครับผมค่อนข้างจะถือว่าสูงมากๆเลย หากเราเนี่ยทำการปั้นครับผมตัวของริกูขึ้นมานะครับผมและลองไปวางในเมืองนะ มันจะช่วยในการพัฒนาได้ดีมากๆนะครับแน่นอนนอกจากแค่ความสามารถในการพัฒนาเมืองแล้วมาดู skill กันดีกว่าครับ skill ถือว่าเฮ้ยมันเก่งเลยนะ อย่างแรกครับผมก็คือค่า cost 25 อันนี้ยังไม่ได้อัพเลยนะ 25 นะครับผมความสามารถก็คือเพิ่ม guard rate 30%เป็นเวลานานถึง 3 turn นะครับเพิ่ม guard rate 30% 3 turn เฮ้ยมันดีมากและมันนานมากเลย และเช่นเดียวกัน ในตอนที่ turn ที่กดครับผมเราจะได้ความสามารถเพิ่มพลังป้องกันอีก 30% 1 turn ครับ ตรงส่วนนี้ถือว่าเฮ้ยมันโอเคเลยแหละนะ ค่า cost ถูกใช้งานง่ายนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ถือว่ามันใช้ได้เลยแหละ แล้วก็เพิ่มในส่วนของค่าเจาะเกราะครับผมตีเจาะเกราะเพิ่มอีก 40%เป็น 1 turn ซึ่งเป็น skill พื้นฐานนะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าความอึดนะครับผมต้องบอกเลยว่าลุงแกเก่งจริงนะ เราสามารถที่จะดันลุงแกครับผมขึ้นมาได้ และยังไม่พอครับ เรายังสามารถเอาไปพัฒนาเมืองได้ เรียกว่าเอามายืนในบ้านก็เก่ง ออกไปลุยข้างนอกก็แจ๋วนะครับผมดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าลีกูดนี่คือถือว่าโอเคเลยครับนะ เป็น 3 ดาวที่ทุกคนอาจจะมองข้าม เอาแค่อาจจะบางคนอาจจะปั้นมาแค่ยืนเมือง แต่ความจริงแล้วอะลุงแกเฮ้ยใช้ได้เลยแหละ เป้าหมาย skill เป็น target เดี่ยวโจมตีธาตุลมนะครับ นี่คือ 1 ตัวเลยนะครับ ต่อมาครับผมก็คือหนูอลิสของเรานั่นเองนะครับ หนูอลิสต้องบอกเลยว่าจุดโกงของหนูแกนี่ต้องบอกเลยว่าด้วย
能力を開示します。
skill ความสามารถในการตีติด stun ครับ ความสามารถก็คือเอาแบบเลเวล1เลยนะ ก็คือเพิ่มอัตราโจมตีครับผมติด stun 10%นะครับ โดยการใช้งานต้องบอกเลยว่าจะให้เทพได้ต้องผลครับผมต้องอัพ skill นะครับผม enchant skill ให้เกิดมาก่อนนะครับ ยิ่งถ้าเกิดเราอัพขึ้นมาได้ปุ๊บนะครับผมปุ๊บขึ้นมาเนี่ยผลของ rate ตรงส่วนนี้ก็จะถูกลงนะครับผมและอัตราการติด stun จะเพิ่มขึ้นนะครับ
私の真の実力に近づいたわ。
エクストラスキルに進化させます。
อัพขึ้นมานะครับ และเช่นเดียวกันครับผมเราก็ต้องดันน้องแกต่อไปทีหนึ่งนะ ถามว่าพี่ครับผมโอตาแค่ 14% มันจะไปติดได้ยังไงพี่ครับโอกาสแค่โจมตีมีโอกาสติด stun 14% มันยากมากเลยนะ ไม่ยากครับผม หากใครเคยเล่น Super Robot นะครับผมโอกาส 14% โดน 14% เนี่ยเราก็สามารถหลบได้นะครับนะเอาให้โดนจนได้แหละหลักๆเลยเพราะว่าเราก็แค่ใช้ skill Bite the Dust ครับผมออกเกมเข้าใหม่นะครับผมออกเกมเข้าใหม่โจมตีจนแม่งติด stun ให้ได้นะครับดังนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า 14% ตรงส่วนนี้เรารีเกมรีออกเกมเข้าเกมออกเกมเข้าเกมออกเกมจนแม่งกลายเป็น 100% แหละครับ 14% ของเราเนี่ยมองยังไงยังไงผมก็มองเป็น 100% นะแต่ถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจครับผมตรงส่วนนี้ก็14% ไปก่อนก็ได้นะครับผมอย่างน้อยก็แค่ 14% นี้ก็เหลือเฟือแล้วใช้งานก็ง่ายครับผมตรงส่วนนี้หนูอลิสเอามาแค่ stun อย่างเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดจะเอามาใช้งานจริงก็ up stack ทำของให้หนูแกด้วยครับผมแค่นี้ก็สามารถจะพึ่งพาได้แล้ว ถัดมาครับผมเป็น skill ที่2ครับผม เป้าหมาย1ตัวนะครับผมลดในส่วนของการเคาน์เตอร์ลง 20% 1 turn ตรงส่วนนี้อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะแต่ skill stun โกงจริงๆครับ เอาไปลองดูได้นะครับผมตรงส่วนนี้อันนี้คืออีกหนึ่งตัวเทพนะครับถัดมานะครับผมอลิสไปเรียบร้อยแล้วต่อไปก็ต้องเป็นตัวของ เลียวตะนะครับผม
能力を開示します。
เคนยะครับผมขออภัยครับผมเคนยะนะครับเคนยะต้องบอกเลยว่า skill ถือว่าน่าสนใจมากนะเพราะว่าตัวของเคนยะเนี่ยจะมีในเรื่องของการสลับสีนะครับผมมีทั้ง skill สลับสีเดี่ยวนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับผมเปลี่ยนในส่วนของ soul secret เปลี่ยนเม็ดเหลืองครับผมให้กลายเป็นเม็ดฟ้านะครับเปลี่ยนเหลืองเป็นฟ้านะและเช่นเดียวกันเพิ่มในส่วนของเกตครับผมโซดีว่านะครับผมเกตขึ้นมาอีก 5% 1 turn ซึ่งถ้าเกิด turn นี้เรามีเม็ดฟ้ามากเนี่ยเราสามารถใช้ตัวของเคนยะในการ boost เกตฟ้าให้ดีมากๆครับและเช่นเดียวกันต่อไปก็คือ random soul นะครับผมที่อยู่ในมือนะครับคือมันเป็นอะไรที่สมมุติว่าเฮ้ยมันออกมาห่วยแตกมากเลยนะคือเราก็สามารถใช้ soul ของ skill เคนยะอันนี้ครับผมทำการเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วก็เช่นเดียวกันเพิ่มในส่วนของเกตครับผมเพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่ง 5% เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งโอเคมันใช้ล้างครับผมเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าเวลาเราเล่นสมมติถ้าเกิดใครจัดทีมสีมาแล้วนะครับผมเปลี่ยนเม็ดเขียวเป็นเม็ดฟ้าเปลี่ยนเม็ดเหลืองเป็นเม็ดฟ้ามาพอเปลี่ยนสักพักหนึ่งเนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะมันจะเกิดอาการเหตุการณ์หนึ่งก็คือมันจะทำให้สีของเราเนี่ยหายไปนะครับผมเม็ดฟ้าเราจะหายไปหมดก็คือดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้ตัวของเคนยะครับผมในการเปลี่ยนสีล้างใหม่หมดเลยและก็เอามาจัดเรียงใหม่นะครับตรงส่วนนี้ก็เรียกว่าเป็น skill ฉุกเฉินที่ดีมากๆอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้คือ2ตัวละคร3ดาวที่เรียกว่ามันเก่งมากๆและก็ค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์มากๆไม่รู้ว่าอนาคตจะมีตัวละคร4ดาวหรือ5ดาวที่มี skill แบบนี้ไหมแต่บอกได้เลยว่าตอนนี้ตัวละคร3ตัวนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นครับผมในสไตล์ของตัวเองครับอลิสมี stun เคนยะมีล้างมือลุงแกเฝ้าเมืองโคตรเก่งเลยเอามาลุยก็ถึกนะครับดังนั้น3ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวละคร3ตัวที่อยากจะแนะนำทุกท่านไม่อย่าไปเอาเศษไปล้างนะครับผมอย่าเอาเศษไปย่อยนะทำการอัพตัวละครพวกนี้ขึ้นมาเราสามารถใช้งานจริงและใช้งานได้ยาวเลยครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมารีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับหากใครนะครับผมสนใจนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเรา ช่องเรายังคงมี stream ในส่วนของเกม Slime ISEKAI Memories กันต่อไป คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ